วันนี้เป็นวันที่ 9 ของเดือนตุลาคม 2565 ดูแมวเหมียวของแม่อ้อยซิวันนี้เป็นยังไงมั่งเนี่ยฮะ แมวตื่นมานะเขาก็ไม่ออกไปเลยปกติแล้วจะตื่น 4:30เขาก็จะออกไปข้างนอกนะไปทำธุระนะหนักเบามาวันนี้เขาไม่ลุกขึ้นเลยนะแล้วเขาก็นอนอยู่ข้างนอกโดยที่ไม่ง้อแม่เลยนะปกติเขาจะมานอนตรงนี้แหละแต่เมื่อคืนเขาไม่นอนมาเมื่อเช้าก็สงสารเขาเขานอนอยู่เดียวดายคนเดียวนะ เหมือนคนอกหักอะ เหมือนผู้หญิงหักอกประมาณนั้นอะนะ เนี่ยดูสิเหมือนผู้หญิงหักอกเลยนะนอนซึมเศร้านะเหงาหงอย มองดูแล้วน่าสงสารจังเลยอะทำไมเขานอนคุดคู้ขดอยู่เงี้ยนะอุ้มออกไปเขาก็ไม่ออกเขาก็จะวิ่งกลับเข้ามานะ อย่างเงี้ยค่ะจนทำให้เรารู้สึกว่าแมวเราอะซึมเศร้าอีกแล้วนะแต่ก็ไม่ปวดท้องไม่ปวดนะไม่อ้วกนะไม่อาเจียน แต่ดูเหมือนว่าเขาถ้าเป็นคนก็ถูกหักอกอะนะผู้หญิงหักอกเลยแหละ ซึมเศร้าเหงาหงอย ซึมซึมบอกไม่ถูกเลยน่ะ นะ ดูสิ ไหนลูกผู้หญิงคนไหนหักอกลูกนะแม่จะไปจัดการ นะจะจัดการเลยดูสิใครหักอกลูกชายฉัน นะเนี่ยนอนซึมเลย เนี่ยผู้หญิงคนไหนนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวแม่จัดการให้เลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะจัดการจริงๆด้วยนะ เนี่ยซึมเศร้านะเรียกก็ไม่หือไม่หาไม่แมวไม่รับตอบไม่ขานรับตอบเลย ผู้หญิงคนไหนหักอกลูกเนี่ยฮะเดี๋ยวแม่จัดการ ใครนะบังอาจ ทำให้วิเชียรมาศของเราหักอกอกหักไปได้ อกหักนะเนี่ยอาการเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สบายนะไม่สบายในหัวใจพอจับหัวใจแล้วตรงท้องรู้สึกเขาตัวร้อนนะคะเขาตัวร้อนค่ะแต่พอเข้ามาในห้องปั๊บเนี่ยเขาก็สบายใจเห็นแม่แล้วเขาสบายใจ นะไหนไหนดูซิใครนะหักอก อกหักใช่ไหมท่าเนี้ย รู้สึกว่าไม่ สมใจเลยอ่ะเอ้ยดูซิดูซิไหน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 แอบดูหน่อย นะเดี๋ยวแม่จัดการให้นะเดี๋ยววันนี้แม่จะดูซิผู้หญิงตัวไหนนะผ่านเข้ามาแม่จะจัดการให้เลย นะเอาแค่นี้นะลูกนะเดี๋ยวแม่จัดการให้เนาะได้